หนุ่มศรรามเคลียร์ชัด ยันไม่ได้ติดเหล้าโต้อีกฝ่ายพูดเองว่าไม่เอาลูกแล้ว ถือเป็นการออกมาเปิดใจครั้งแรกสำหรับหนุ่มศรรามจากกรณีที่อดีตภรรยา กุ้งพลอย หรือชื่อเดิมติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาไลฟ์สดในอินสตาแกรมนานกว่า สอง ชั่วโมง พร้อมตั้งคำถามว่าพี่เลี้ยงของน้องวีจิเป็นคนที่มีประสบการณ์เลี้ยงเด็กจริงหรือเปล่าทำไมลูกของเธอถึงพัฒนาการช้ายังไม่พูด และทำไมลูกถึงยังถอดกางเกงเองไม่ได้โดยติ๊กอ้างว่าตอนที่อยู่ด้วยกันสมัยก่อน ลูกสามารถพูดได้มากกว่านี้ แถมยังเหน็บอดีตสามีว่าให้เลิกเหล้าให้ได้ก่อน ถ้าจะเป็นพ่อที่ดีควรเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ตนพร้อมที่จะดูแลลูกแล้ว งานนี้อีจันบันเทิงจึงได้ติดต่อไปทางพี่หนุ่มศรราม โดยเจ้าตัวขอเปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมดว่า เรื่องพัฒนาการของน้องวีจิที่ผ่านมาผมทำงานแล้วก็คอยสังเกตนะครับในเรื่องของเขาว่าทำไมถึงยังพูดไม่เป็นคำ ก็เลยได้ไปพบกับคุณหมอที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งคุณติ๊กก็ไปด้วยนะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำจากคุณหมอว่าให้ฝึกทักษะอย่างไร หรือเพิ่มเติมอย่างไร เพื่อที่จะให้น้องวีจิพูดได้เป็นคำมากขึ้น เราก็กลับมาทำตามในสิ่งที่คุณหมอแนะนำ ซึ่งคุณหมอก็นัดอีกทีในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมคุณหมอก็ได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่าวีจิมีพัฒนาการทั้งเรื่องของร่างกาย เรื่องภาษากาย ไม่ว่าจะเป็น Give me five ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงออกทางภาษากายที่ดี เพียงแต่อาจจะเพิ่มเติมพัฒนาการในเรื่องของการพูด ส่วนที่เขาบอกว่าผมใจดำไม่ให้เจอลูก ให้เจอลูกน้อยไป ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้ ในเบื้องต้นเนี่ย ผมให้คุณติ๊กมาพบลูกเดือนละสองครั้งแล้วก็การเจอแต่ละครั้งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นจากฝั่งคุณติ๊ก ไม่ว่าจะเป็นการร้องมูลนิธิ หรือว่าให้ไปเจอทางหน่วยภาครัฐต่างๆ แล้วคุณติ๊กก็ไม่พึงพอใจเอง ซึ่งเกิดจากตัวคุณติ๊กเอง คราวนี้ก็กลับมาคุยกันใหม่ ผมเองก็ได้พิจารณาถึงความเหมาะสมแล้ว ก็อยากให้คุณติ๊กได้มีโอกาสได้เจอลูกมากขึ้น ผมก็ขยับระยะเวลาให้คุณติ๊กได้พบลูก เดือนละสี่ครั้ง ก็เท่ากับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็โดยมีการนัดหมายถือว่าให้เจอกันทุกวันเสาร์ แต่ถ้าเกิดว่าวันเสาร์นั้นติดธุระหรือใครมีอะไรต้องไปทำอะไร ก็จะต้องขออนุญาตเลื่อนไปเจอวันอื่น แต่อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้เจอ เรื่องตรงนี้ผมเองคุณติ๊กเองที่ปรึกษาด้านกฎหมายเนี่ยรับทราบกันหมดทุกอย่างแล้วครับ เรื่องการพบลูกในเบื้องต้นเจอกันที่ร้านอาหารที่เรารับประทานกันเป็นประจำ แล้วก็ไปพบตามหน่วยงานที่คุณติ๊กร้องมาเมื่อคุณติ๊กปฏิเสธเราก็กลับมาเจอกันที่ร้านอาหารเหมือนเดิม ผมเองเห็นว่ามันจะเป็นการรบกวนสถานที่ของเขา เพราะเขาอยู่ในระหว่างการปรับปรุงร้าน ผมเองก็มีคอนโดอยู่ จึงคิดว่าไปเจอกันที่คอนโดดีกว่า ก็หารือกับที่ปรึกษากฎหมายว่าให้คุณติ๊กมาหาลูกที่คอนโด มันจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็มีการไปเจอกันเดือนมีนาคมนะครับ วันที่พาน้องวีจิไปหาหมอด้วยกัน เมื่อไปหาหมอเสร็จแล้วคุณติ๊กก็ขอพาลูกไปเซ็นทรัล ผมก็อนุญาต พอผมอนุญาตเสร็จคุณติ๊กก็โทรไปยืมสตางค์เพื่อน จนเพื่อนคนนั้นเนี่ยโทรมาทวงกับผม แล้วผมก็ต้องให้เขานะครับ จากนั้นต่อมาก็เป็นสัปดาห์ถัดมา ผมก็ให้ที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยแจ้งคุณติ๊กไปตั้งแต่วันพุธพอวันพุธถัดมาก็คือวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ ว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์เราจะไม่อยู่ เราจะไปเขาใหญ่ก็ขอเลื่อนคุณติ๊กมาเจอลูกวันอังคาร ซึ่งคุณติ๊กก็เกิดความไม่พอใจอย่างมาก ก็ส่งข้อความมาหาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับว่าเขาไม่เอาลูกแล้ว เขายกลูกให้ผมดูแล แล้วเขาก็ขอบล็อกทุกคนแล้วที่เขาเรียกร้องว่าให้เขาเจอลูกบ้าง เพราะที่ผ่านมาช่วงวันเกิดลูกเขาไม่ได้คุยกับลูกเลยหนุ่มศรรามบอกว่าที่บอกว่าวันเกิดลูกเป็นวันสำคัญก็คือวันที่ แปด เมษายน หรือว่าวันเกิดของเขาวันที่ สิบสาม เมษายน ทำไมถึงไม่ให้เขาเจอลูกหรืออะไร ผมก็ต้องขอเรียนแบบนี้ ในเมื่อเขาไม่เอาลูกแล้วเนี่ย ผมก็ต้องก้มหน้าก้มตาดูแลลูกของผมต่อไป อย่างที่ผมบอกครับ คือผมตั้งใจทำงานดูแลแม่ เลี้ยงลูกให้ดี ในเมื่อคุณติ๊กมีความประสงค์ที่จะไม่เอาลูกแล้ว แล้วอยู่ๆจะให้ผมโทรไปเพื่อให้เขามาเจอลูกก็คงจะไม่ใช่ ส่วนที่สองคือว่าในวันที่ สิบสาม เมษายน วันสงกรานต์ครับ พี่เลี้ยงของวีจิ พี่อ้อยก็ลากลับบ้านที่ร้อยเอ็ด อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชี้แจง เพราะว่าในเมื่อเขาไม่ต้องการลูกแล้วเนี่ย เราจะไปขอร้องอะไรเพิ่มเติมก็คงไม่ใช่เรื่องนะ แต่เรามีหน้าที่ดูแลวีจิอยู่แล้ว เราก็ดูแลกันเต็มที่เหมือนเดิม ในส่วนที่ติ๊กไลฟ์สดพูดถึงเรา ผมก็ต้องบอกว่าผมเองไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบข้อมูล แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย เพราะว่าตัวเองก็ทำงาน และช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็พยายามอยู่กับลูกมากๆ ที่เขาบอกว่าผมติดเหล้า ผมก็ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับว่าผมเป็นพ่อคนแล้วนะครับ อายุขนาดนี้แล้ว ผมรู้ดีว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ที่เขาบอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะเลี้ยงลูกแล้ว ผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกอย่างเราทำตามหน้าที่ก็คือหน้าที่ในบันทึกในใบหย่า บันทึกหลังใบหย่าได้บันทึกไว้หมดแล้วว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะดูแลน้องวีจิแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็หน้าที่ผมคืออนุญาตให้คุณติ๊กมาเจอลูกเท่านั้นเอง แต่เพียงแต่ว่าติ๊กได้บอกความประสงค์ของตัวเองมาแล้วว่าเขาไม่ต้องการลูก เขายกลูกให้ผมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เพราะฉะนั้นผมจะทำตามในสิ่งที่เป็นความประสงค์ของคุณติ๊ก แล้วก็อยากจะบอกว่าเอกสารหรืออะไรต่างๆ หรือว่ารายละเอียดต่างๆ ผมจะเก็บเอาไว้หมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เราจะดูแลวีจิอย่างดี เราก็อยากจะบอกว่าวีจิเนี่ยเขามีที่ปรึกษาเป็นคุณหมอทั้งหมดนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ทุกคนเป็นห่วงเรื่องพี่เลี้ยง ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงวีจิ หรือเป็นพี่เลี้ยงคุณแม่ของผมนะครับ ผมจะบอกว่าเขาผ่านงานมาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีนะครับ จากเนอร์เซอรี่ ซึ่งเนอร์เซอรี่แห่งนี้เป็นของเพื่อนผมที่รู้จักกันมาตั้งแต่ป หนึ่ง นะครับ เราเป็นเพื่อนกันกว่า สี่สิบ ปีแล้วและในขณะที่วีจิมีพัฒนาการอาจจะเรื่องของการพูดช้าหน่อย ฉะนั้นอะไรที่เป็นกำลังใจแล้วโพสต์มาไม่ว่าจะใน Facebook YouTube Instagram ถ้าอะไรเป็นกำลังใจเป็นคอมเมนต์ด้วยความห่วงใย ผมกราบขอบพระคุณมากๆ แต่หากว่าผมอ่านแล้วคอมเมนต์ใดๆก็ตามไม่ได้เกิดประโยชน์กับผม วีจิ หรือครอบครัวของเรา ผมก็จะลบคอมเมนต์นั้นแล้วก็จะบล็อก เพราะผมถือว่าไม่ใช่สิ่งที่มีความสำคัญเรียกว่าเป็นการออกมาเคลียร์ทั้งเรื่องพี่เลี้ยงว่าจริงๆพี่เลี้ยงที่เลือกมาดูแลน้องวีจินั้นเป็นผู้มีประสบการณ์ ส่วนเรื่องที่โดนกล่าวหาว่าติดแอลกอฮอล์ หนุ่มศรรามก็ยืนยันว่าไม่ได้ติดนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าตัวก็บอกว่าจะดูแลลูกสาวอย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้ทั้งคู่ตกลงกันลงตัว เคลียร์หาทางออกที่ดีกันได้โดยเร็ว และเชื่อว่าทางออกนั้นจะเป็นผลที่ดีที่สุดสำหรับน้องวีจิ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ